ผมชื่อณัฐพงษ์มาเสถียรนะครับ ชื่อเล่นชื่อแชมป์ครับ ตอนนี้ก็ทำงานนะครับเป็นตำแหน่ง Advanced Software Engineer อยู่ที่ KBTG ครับ Advanced Software Engineer นะครับ ก็คือผมเนี่ยอยู่ในทีมของ K Plus นะครับ เพราะฉะนั้นงานหลักของผมเนี่ยส่วนใหญ่หลักๆ ก็คือจะเป็นการพัฒนาแอปพลิเคชัน K Plus นะครับให้ตอบโจทย์กับทางด้านธุรกิจของแบงก์นะครับ ในทุกๆวันเนี่ยที่เราต้องทำเนี่ยเช้ามาเลยก็คือทำ daily sync ก่อนครับ ก็จะเป็น ในส่วนของการทำ startup meeting นะครับ เราก็จะคุยกันภายในทีมนะครับ 15 นาทีว่า เมื่อวานเราทำงานอะไร มีติดปัญหาอะไรนะครับ ถ้าไม่ได้มี meeting อย่างอื่นต่อเนี่ยเราก็จะเริ่มเขียนโปรแกรมกัน หรือถ้าเรามี meeting เนี่ยเราก็จะเริ่มประชุมกันตั้งแต่เช้าเลย เพื่อที่จะหาเวลาในการเขียนโปรแกรมเนี่ยในช่วงตอนบ่ายนะครับ ตัวแอปพลิเคชัน K Plus เนี่ยความท้าทายก็คือสเกลของแอปพลิเคชัน K Plus เนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่ การที่จะ maintain ให้ K Plus เนี่ยสามารถทำงานได้มีประสิทธิภาพนะครับ พร้อมกับเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆเข้าไปในแต่ละ week ในแต่ละ sprint เนี่ยมันก็เป็นงานที่ค่อนข้างท้าทาย เพราะว่าเราเองก็ยังไม่เคยที่จะจับโปรเจกต์ที่มันสเกลใหญ่ขนาดนี้มาก่อนนะครับ ผมชอบทำงานในส่วนของที่ ติดต่อกับ User นะครับ เป็นส่วนที่เป็น Interaction กับ User ต่างๆเนี่ย User เนี่ยอาจจะเป็นพูดถึงบุคคลทั่วไปที่เป็น User ทั่วไปเลย หรือว่า User ที่เป็นทีมงานของเราก็ได้นะครับ ในส่วนของซอฟต์แวร์เนี่ยจริงๆมันก็มี2 part นะครับ part ที่เราทำพัฒนาโปรแกรมขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้ทีมงานของเราเนี่ยเอาไปใช้ต่อ2เนี่ยก็คือซอฟต์แวร์ที่เราทำขึ้นมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเพื่อทำออกไปให้กับลูกค้าของ K Plus เนี่ยเป็นคนใช้งานนะครับ เวลาเราเห็นคนที่มาใช้ซอฟต์แวร์ของเรา ไม่ว่าจะเป็นทีมงานของเราเอง หรือว่าคนข้างนอกเนี่ยมาใช้ซอฟต์แวร์ของเรามาใช้แอปพลิเคชันของเรา อันนี้เราก็รู้สึก happy ครับเราก็เลยชอบการทำงานในส่วนตรงนี้ แต่ว่าในส่วนของ Software Engineer เองเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ในส่วนของฝั่ง Client หรือว่าส่วนที่ติดต่อกับ User ที่เป็น Interaction มันก็จะมีในส่วนของ Back End ด้วยนะครับ ซึ่งก็แล้วแต่สไตล์แล้วแต่บางคนนะครับอาจจะไม่ได้ชอบในเรื่องของ Interaction กับ User ก็อาจจะมาทำในส่วนของ Back End ก็ได้ คิดเปลี่ยนโลกครับ คิดเนี่ยก็คือคนที่ทำงาน Software Engineer เนี่ยค่อนข้างจะต้องใช้ความคิดที่เยอะนะครับ คือเราก็ต้องเอาโจทย์ที่ได้จากในเชิงของ Business เนี่ยเอามาทำเป็น Technical Solution ให้มันออกแบบมายังไง เพื่อที่จะ ให้มันตอบโจทย์การใช้งานของคนที่เป็นหลักล้านคนนะครับ เปลี่ยนในที่นี้ก็คือในส่วนของ Software Engineer เนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่าเราต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะครับ เราต้องกล้าที่จะเปลี่ยน เราต้องกล้าที่จะพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับ อันที่ 3 ก็คือโลกนะครับ ก็คือ คนที่เป็น Software Engineer เนี่ยสิ่งที่ทำเนี่ยแน่นอนว่าเราทำไปแล้วเนี่ยเราก็อยากให้มันเกิดการพัฒนากับโลกใบนี้ของเรานะครับ ไม่ว่าเราจะทำในส่วนของ แอปพลิเคชันจะเล็กจะใหญ่ยังไงนะครับ ในส่วนของคนที่พัฒนาขึ้นมาเนี่ยก็ต้องการที่จะทำให้โลกนี้มันเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ สำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ามาทำงานตำแหน่งที่เป็น Software Engineer นะครับ ในเชิงของภาษาเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปซีเรียสเลยเรารู้ภาษาไหนก็ได้สักภาษาหนึ่งนะครับ จะเป็น Java จะเป็น C Sharp จะเป็น .NET จะเป็น Swift Objective C อะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ที่เราถนัดเลย แต่ว่าให้เราไปฝึกในเรื่องของ logical thinking นะครับ ฝึกคิดให้เป็นตรรกะ คิดให้เป็นระบบนะครับ แล้วก็ ลองทำแบบฝึกหัดบ่อยๆครับ พี่เชื่อว่าเราก็ทุกคนน่าจะทำได้อยู่แล้วครับ ก็สำหรับคนที่สนใจนะครับที่ ดูข้อมูลทางด้านของ KBTG มาแล้วเนี่ยแล้วสนใจนะครับ ก็แค่เรากล้าที่จะออกจากกรอบเดิมนะครับ แล้วก็มาสมัครได้เลย เพราะว่า KBTG เนี่ยเราปีนี้เราก็รับค่อนข้างเยอะนะครับ จะมีงานหลาย ๆ ส่วนที่เรายังเปิดรับสมัครอยู่นะครับ สมัครกันเข้ามาเยอะ ๆ ครับ